โอ้น้องตะวันเจอไทรซีโรทอปตรงร้านขายของฝากด้วยเพื่อนๆ มันอยู่ข้างในนะ
โต๊ะนะ มีโต๊ะด้วยมันขี่ได้
มีที่นั่งนะเพื่อนๆนะ
น้องตะวันปั่นยิ้ม ซื้อขนมนะคะไปซื้อที่เซเว่นนะคะ เซเว่นปั๊มปตทชื่อไม่ใช่เซเว่นไม่ใช่ไปรษณีย์นะคะ ที่นี่มีขนมกระดาษด้วยค่ะ ที่เราเขาเปิดนะคะ M&M
นี่ตะวันกำลังมาแวะซื้อขนมไปฝากคุณยายนะคะ
เต่าเต่ามันมี
ตะวันมาเที่ยวชมแปดริ้วนะ มีเครื่องเล่นด้วยเพื่อนๆ ว้าว มีเครื่องเล่นด้วย โยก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 
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดม้าก
โอ นี่เป็นม้ากระดกนะคะ ม้ากระดกโบราณนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องตะวันจะมาเล่นม้ากระดกให้ดู กับพี่มิวนะคะ ตึง <laughs> สนุกเลยค่ะ ตึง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  <laughs> น้องตะวันเพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ สนุกเลย ตรงนั้นก็มีม้า อีกตัวหนึ่งค่ะ โอ้โห โยกสนุกมันไปเลยค่ะ โอ้โห โห ตัวนี้แรงค่ะ ตัวนี้แรง <laughs> โอ้โห แรงแรงแรง มาตัวนี้อีกรอบนึงนะคะ โอ้ ตัวนี้ก็แรงค่ะ ตัวนี้ก็แรง โอ้โห โอ้โห โอ้ น้องตะวันสนุกเลยค่ะ เหรอ โอ้ ฝั่งน้ำฝั่งนู้นนะคะ มีนกแล้วก็มีเป็ดนะคะ
เด็กแวกแวก
ตะวัน เป็ดแวกแวกร้องแวกแวกเลย ส่งเสียงมาหาน้องตะวันละ เจอไซซีโรทอปด้วยเพื่อนๆ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว โอ้โห เจอไซซีโรทอปตรงร้านขายของฝากด้วยเพื่อนๆ มันอยู่ข้างในนะ
โต๊ะนะ มีโต๊ะด้วยมันขี่ได้
มีที่นั่งนะเพื่อนๆนะ ตะวันจะลองไปขี่ดูสิ นุ่มเหรอ ลองพ่อจะลองอุ้มไปขึ้นไซซีโรทอปแล้ว ว้าว ว้าว โชคดีวันนี้เพื่อนๆ น้องตะวันเจอไซซีโรทอปนะ โอ้โห
วันไดโนเสาร์
ที่ร้านขายของฝากนะคะ ตัวมันนิ่มไหม โอ้หางมันนิ่มนะเพื่อนๆแหนะหนามแหลมมันนิ่มไหม
ตรงเขามัน
นิ่ม
นิ่มทุกตรง
นิ่มทุกตรงเลย
ทำมาจากสปาเกตตี
นะ
ก็ได้
น้องตะวันใจร้อนนะคะเพื่อนๆ ถ่ายคลิปในรถ ก็จะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกหน่อย <laughs> ใช่ไหม
แกะกัน
เอาเรามาแกะกัน เป็นขนมกระดาษนะคะ น้องตะวันไปเจอที่ จิฟฟี่มา
ใช่จิฟฟี่ใจดีมากมีขนมกระดาษทั้งสี่รสเลยและสตรอเบอรี่ที่จิฟฟี่มีขนมกระดาษสตรอเบอรี่แบล็คเบอร์รี่
อ่าฮะ
กุชชี่กุชชี่ก็
อ่า
มีรส แอปเปิ้ลเขียวแต่เราเลือกรสผลไม้รวมมาเป็นกุชชี่กุชชี่
โอ้ โอเคเลย
แกะกันเลย
แกะกันเลยว่าจะเป็นยังไง มีน้องต้นกล้านั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆกับพี่ไดโนเสาร์นะ
เพราะว่ามีรองเท้าใหม่
น้องต้นกล้าได้รองเท้าใหม่ด้วยนะเพื่อนๆ
ใช่
เห็นไหมแต่เป็นคนละสีกัน
เหลืองกับเขียว
เหลืองกับเขียว
เข้ากัน วิบโอเค
แกะเลย แกะเลย แกะเลย
แกะยังไง
รถก็วิ่งไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ก็จะดุกดิกดุกดิกดุกดิกหน่อย
เพราะน้องตะวันจะไปเที่ยวทะเล
เพราะน้องกำลังเดินทางไปเที่ยวทะเล
แกะเลย
แถมแถม แกะออกมาแล้ว เป็นยังไงคะ ว้าว เป็นแผ่นๆเหมือนกระดาษเลยค่ะ อุ้ยกินได้ด้วย ว้าว รสชาติเป็นยังไง
อร่อย
อร่อยเลย
อร่อย
ฮะ อร่อยมากเลย
ชิมไหม
ชิมชิมชิม
น้องตั้งเนี่ย มา
มันเป็นกระดาษเลยนะคะเพื่อนๆหนึบๆเลยค่ะ เป็นกระดาษแบบแผ่นมันๆเลยนะคะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเลย เยี่ยมเยี่ยมเลย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ่ายในรถมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่
เราเข้าไปถ่ายคลิปที่ทะเลอีกนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของน้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่ง
มีมือประหลาดมาขอขนมด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> มีมือประหลาดมาแอบขนมตะวันไปนะคะ
ของน้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอ้โห ตะวันใจดีแบ่งขนมให้พี่มิว ตะวันกำลังอร่อยอร่อยกับขนมกระดาษนะคะเพื่อนๆ เสียงกินมันครอบครับเลย
นี่ไงเจ้า
ฟินเลยนะคะฟินเลย
สองแผ่นนี้กับสองแผ่นนี้กับสองแผ่นนี้ค่ะ
แต่ตอนเย็นๆน้องตะวันจะไปเล่นน้ำ
บ๊ายบาย
น้องตะวันจะหาอะไรสนุกๆมารีวิวให้ดูอีกนะ
บายบาย
โอเค